ห้า จุดอันตรายห้ามนวดห้ามสระผมกดแรงแบบเด็ดค่ะ เพราะอาจเสี่ยงถึงชีวิตได้เลยค่ะ จุดที่หนึ่งเลยนะคะ ก็คือจุดบริเวณทัดดอกไม้ค่ะ จุดนี้นะคะจะเป็นจุดที่กะโหลกศีรษะบริเวณนี้บางค่ะ และจะเป็นจุดเชื่อมต่อของกะโหลกศีรษะมีทั้งหมดอยู่ สี่ ส่วนเลย ห้ามนวดแรงกดแรงนะคะ เพราะใต้ของฐานกะโหลกตรงนี้ก็จะเป็นเส้นเลือดแดงใหญ่ค่ะ และจุดที่สองเลยนะคะ ก็จุดบริเวณที่คอของเราค่ะ คอบริเวณตรงจุดนี้นะคะ ซึ่งถ้าเวลานวดเนี่ยมันสบายผ่อนคลายนะ แต่ว่ามันเป็นเส้นเลือดแดงใหญ่ค่ะ ถ้าเรานวดหรือกดแรงหรือบี้หนักมากเกินไป อาจจะทำให้เส้นเลือดตรงนี้เปราะฉีกขาดได้และทำให้เสี่ยงถึงชีวิตได้เลย จุดที่สามเลยนะคะ คือจุดเส้นชีพจรนะคะ คือถ้าเราจับไปเนี่ยบริเวณตรงนี้บางคนนวดนะ แล้วลูกค้าจะไอแหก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 คือไปโดนตรงเส้นชีพจร จะทำให้ลูกค้าเนี่ยหายใจไม่สะดวก และจุดที่สี่เลยค่ะ คือจุดบริเวณไหปลาร้าตรงนี้นะคะมันจะเป็นจุดศูนย์รวมของเส้นประสาทบริเวณแขนของเราค่ะ เวลาที่เราไปกดแรงเนี่ยเส้นมันอาจจะมีปัญหาได้ให้ระวังด้วย แล้วก็จุดที่ห้าเลยนะคะ เป็นจุดที่อยู่หลังคอของเรานะคะ ที่เห็นตามโครงของคอของเรานะคะ ตรงจุดตรงนี้มันจะเป็นสองจุด ถ้าเรากดไปเนี่ยมันจะเป็นรอยบุ๋มๆนะคะ ตรงจุดนี้เวลาที่เรากดเนี่ยอย่ากดเน้นแรง เพราะว่าถ้ากดเน้นแรงเนี่ยมันจะทำให้ลูกค้ามึนหัวได้ เพราะว่าเลือดเนี่ยมันขึ้นไปไหลเวียนเลี้ยงสมองไม่ทัน ห้า จุดนี้เป็นจุดที่อันตราย แต่ถามว่านวดได้ไหมคำตอบเลยนะคะ นวดได้ค่ะ เพราะมันเป็นจุดที่นวดแล้วรู้สึกสบายและผ่อนคลาย แต่ห้ามนวดแรงมันมีความเสี่ยงอันตรายถึงชีวิตได้เลยค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นเคล็ดลับหนึ่งในการสระผมผ่อนคลายของธัญนีเราค่ะ ไม่เคยมีประสบการณ์ก็มาเรียนได้นะคะ เพราะเราบอกทุกจุดสอนแบบละเอียดครบทุกขั้นตอนให้คุณเรียนจบเนี่ยนำไปประกอบวิชาชีพได้แบบจริงๆเลย แล้วมาเจอกันค่ะที่ธัญนีสวยงามสง่ามีปัญญาอย่างมืออาชีพ